พอหรือยัง
ฐานอะไรนะ
พออ้าวพอ พอแล้วครับ
คันนี้รถหลวงพี่ใช่ไหม
เกิดว่า ไทยเราเนี่ยต้องการทีมหนุนหรือกองหนุนเนี่ยนะครับผมในการรบ ทางพี่ๆพร้อมไหมฮะพร้อมที่จะรบไหม
พร้อมเสมอ
เพราะเราเป็นรุ่นขออนุญาตนะเป็นรุ่นเกษียณใช่ไหมฮะ
ครับรุ่นบุกเบิกของทหารพรานค่ายปักธงชัย
อ๋อรุ่นบุกเบิกเลยแล้วตอนนี้ก็เกษียณแล้ว
ครับรุ่นชั่วเขาครับ
อืม
อายุมากแล้วแต่ก็รบไหวพร้อมเสมอเมื่อชาติต้องการ
ใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่ผมถามหน่อย
60 ปี
โอ้60พอดีนะครับ แต่ว่าใจนี่สู้อยู่แล้ว
ใจเกินร้อย
ใจเกินร้อย
เพราะเคยรบกับเขมรมาก่อน
เฮ้ยเคยรบกับเขมรมาด้วย
ครับ
เมื่อปีไหนครับเนี่ย
2930
2930
คือ จะรู้ สิทธิศาสตร์ค่ายปักธงชัยดี
หมายถึงว่าเขมรจะรู้จักเราดี
รู้ดีว่า ดำแดงเนี่ย รบลุก บุกบันประจันบาน จะเป็นผู้ชนะตลอดไป สำหรับ อยู่ที่ สนามรบ
ครับ
คำว่ากูผู้ชนะเนี่ย หลวงพ่อคูณเป็นผู้ตั้งให้
อ๋อหลวงพ่อคูณเป็นคนตั้งให้
ท่านพลเอกชวลิตยงใจยุทธเข้าพบหลวงพ่อคูณที่วัดบ้านไร่ จะใช้ คำขวัญของทหารพรานค่ายปักธงชัยเนี่ยที่ไหล่ซ้ายเนี่ยจะใช้คำขวัญอะไร หลวงพ่อคูณก็ พูดมาว่า กูผู้ชนะ
แสดงว่ารุ่นนี้ไม่เคยแพ้เลย
ครับ มีทหารพรานค่ายปักเนี่ยหน่วยเดียวที่รบทั่วประเทศ
ขอแค่มีศึกที่ไหนไปช่วยที่นั่นเลย
สมัยก่อนเนี่ยมีพรรคคอมมิวนิสต์ รบกับ กองโจร ค่ายเราก็ใช้เกลือจิ้มเกลือ ใช้ไอ้ยุทธวิธีของ บก.ไปรบกับเขาเหมือนกัน
ครับ
ใช้ระบบ รบจรยุทธ์ คำไหนนอนนั่น หรือว่ารบแบบกองโจร
ครับ
รบนอกเครื่องแบบ
จริงจริงๆแล้วสมัยนั้นรบกับเขมรเนี่ยคือเขา รู้สึกว่าเขากลัวเราไหม
เขากลัวเพราะว่า เขมรเนี่ย สำหรับชั้นผู้น้อยไม่เท่าไหร่หรอก จะเป็นชั้นผู้ใหญ่ ผู้น้อยเนี่ยมีอะไรก็กินด้วยกัน
อ๋อ
แบ่งกันกิน
อ๋อ
ไม่อยากจะรบหรอกเพราะว่าการรบเนี่ยมันก็จะต้องมีสูญเสียทั้งสองฝ่าย
อ๋อ ครับ
ทั้งสองฝ่ายเลยจะสูญเสียทั้งสองฝ่ายเพราะฉะนั้นทหารผู้น้อยที่ยันกันไว้อยู่ตามชายแดนไม่อยากจะรบกันหรอก
เพราะว่า
อยากเป็นพี่เป็นน้องกัน
อ๋อ แล้วก็รู้จักกันด้วยใช่ไหมครับ
แต่ ใช่รู้จักกันด้วยเขาอยู่กันนาน อยู่กันเป็นปีๆขึ้นไป แต่ที่ว่าปัญหามันเกิดกับผู้ใหญ่ ผู้มีอำนาจในบ้านในเมือง แต่ละประเทศนั้นๆ
อืม
ที่พูดง่ายๆว่า คนบ้าอำนาจ
อืม
ไม่อยากจะลงจากอำนาจ เป็นแล้วก็อยากจะเป็นยัน ไล่ไปเรื่อย
อ่า ยันลูกยันหลานไอ
ไล่ไปเรื่อยยันยุลูกยันหลาน
เออ
อยากเป็นแบบทั้งไอ้โคติโกโหติกาพูดง่าย
ครับ คำว่าตำแหน่งหรือหน้าที่เนี่ยมันอยู่ไม่ยั่งยืนหรอกความดีดีกว่าอย่างพวกเรามากันในวันเนี้ย เพราะ ระลึกถึงน้องๆ พี่ๆ ทหารที่อยู่ตามชายแดนอีสานใต้เนี่ย ที่ปกปักอธิปไตย ของชาติให้กับคน รุ่นลูกรุ่นหลานได้อยู่สืบต่อไปเหมือนกับ พี่เนี่ย เคยเป็นนักรบ ก็ทำเพื่อประเทศชาติ เราเป็นทหารของพระราชาแล้วเรา จะทำคุณประโยชน์อะไรให้กับ ชาติบ้านเมืองให้กับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องนี่แหละคือมาเป็นพลัง รวมพลังกันเอาสิ่งของเอาน้ำใจเล็กๆน้อยมามอบให้กับ ทหารที่เขา ป้องกันอธิปไตยประเทศชาติไว้
ครับผมขอถามเพิ่มเติมนิดนึงสมัยนั้นหรือสมัยรุ่นพี่นี่สมัยนั้นน่ะมีแบบเล่นของมีของมีอะไรไหมเอาถามจริงๆ
สมัยนั้น
สมัยรบกันเออ
ถ้าพูดกันตรงๆก็ ทหาร1 กองร้อยหลวงพ่อ1 กองพัน เพราะ ว่าจะต้องมัดใส่ผ้าพันคอเนี่ยมัดบางทีมันไม่มีสร้อยจะใส่แล้วมันเต็ม ต้องเอาผ้าพันคอมัดแล้วก็สะพายแล่ง ผ้าพันคอเนี่ยมัดพระ ไม่ว่าจะเป็นชายผ้าถุงแม่ ชายผ้าถุงแม่ส่วนใหญ่จะพากันมัดแขนหรือเปียนเอว แล้วว่าใช้ไปนานๆก็จะปวดป่วย จะออกรบแต่ละครั้งเนี่ยทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยยค513เนี่ย ก็จะมีทำพิธี บวงสรวง ตัดหนาม ข่ม
ๆตัดไม้ข่มน้ำ
ตัดไม้ข่มหนามต้องทำพิธีใหญ่โตแล้วจะเอาพระมาพรมน้ำมนต์แล้วมาแจกของขลัง
อืม
ที่มาขาประจำคือหลวงพ่อคูณเนี่ย จะเอาเหรียญมาแจกอยู่ประจำ แล้วพวกเราก็ได้ใจคือเขิม
อืม
คือไปรบที่ไหนอ่ะไม่มีการมาถอย
ครับ
มีแต่รบลุกบุกบันประจันบาน
อ๋อแล้วถามจริงแล้วไปรบนี่สมัยก่อนเนี่ยไม่กลัวตายไง
สมัยก่อนนี่ไม่เคยคิดว่ากลัวตายเพราะอยู่บ้านก็ไม่มีประโยชน์อะไร
เออ
เลี้ยงควาย
เออ
อ๋อ
ดำนา
ครับ
เพื่อนชวนเฮ้ยทหารพรานค่ายปักธงชัยก็เปิดนะเป็ดผมก็มาเลย มาครั้งแรกไม่ได้
อืม
ตก ไอ การวิดพื้นการโหนข้อ
อืม
พอรอบสอง กลับไปแล้วกลับไปวิ่งอ้อมสระน้ำน่ะคือเนี่ยคือบ้านโหน แล้วก็ไปอาบน้ำก็ถือกูถังไปนะบ้านนอกแต่ก่อนนี้ต้องเอากระถังไปตักอาบตักขึ้นมา ถือกูถังไปแล้วก็ไปอาบให้เพื่อนนั่งวิดพื้นไอ้ ลุกนั่งแต่ก็จำหัดทำแล้วก็ไปสอบครั้งที่สองได้ ค่ายปักฝึกหนักมากฝึก 45 วัน ตอนนั้นเงินเดือน 900 ฝึกเหนื่อยแล้วก็จะมีของขายใน PX ที่ชอบกินที่สุดเนี่ยไวตามิลกับขนมปังกินแล้วมันชื่นใจมันฝึกเหนื่อยตากแดดโอ้โหฝึกมุดท่อมุดที่โคลนกางเกงในหลวมๆนี่หายเลยของเพื่อนน่ะ
อ๋อ
ลุกขึ้นมานี่ ร่อนจ้อน
เออเหลือแต่
กางเกงในเอวหลวมๆอ่ะ
เหลือแต่เจียว
เหลือแต่เจียวสั่งมุดโคลนอ่ะ โอ้โหคานนี่ลูกเห็นแห่
เออ
ลูกลังอ่ะ
เออ
คานกิ้งลงมาแต่บนเขื่อนกิ้งเดียวแล้วกิ้งคู่กับหัวกับหางกอดขากิ้ง
โอ้
เอา
แต่พี่เขาดูเหมือนขุนพันธ์มากเลยนะท่าน ดูว่าทรงคล้ายทรงคือแล้วเออ
ลูกหลานขุน
เดี๋ยว
ทรงมีของนะเนี่ย
พันธ์
ขออนุญาตนิดนึง
ใช่มีของ ครับ
อ่ะร่วมถ่ายรูปสักหน่อยนะถ่ายรูป
ถ่ายรูปภาพนิ่งอ่ะ
ถ่ายภาพนี่ก่อนครับ
เอายกนิ้วไหม
เดี๋ยวดิใจเย็น
ขอบคุณมากครับพี่
มันไม่ดังตอนนี้มันจะดังตอนไหนวะ
เอาเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยว
เอายังอีกเอายังเอาลูกสามประมาณแล้วสาม
ดังที่สุดในไข่ปักเลยเก่าที่สุด ตัวจ้าบของ
ลุงนนท์มองกล้องหน่อยค่ะ หนึ่งสองสาม
เอามาวิทยาโว้ยเดี๋ยว อันนี้จับอันนี้ ขาใหญ่
ขันใหญ่มา
เอา
ตูดกันใหญ่
ไทยแล้ว เดี๋ยว เอาละ เอาพระอาจารย์ของดีไหม